ครับ คลิปนี้ก็มีไก่มาแบ่งอยู่หนึ่งตัวนะครับ สีประดู่นะครับ สีจะออกเข้มๆนะครับ ไก่ไก่หนุ่มนะครับ ขันดีครับ ขันเพราะนะครับ ตัวนี้ จังหวะออกคล้ายๆป่านิดนึงครับ แต่ลงไม่ตัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สวยนะครับ ลีลาดีนะครับ ไก่ตัวนี้นะครับนี่นะครับ เสียงขันก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ หรือทักแชทมาก็ได้ครับ แชทแชทชื่อนิกรนะครับ นิกรชาญศรี พิมพ์เข้าไปแล้วก็จะเห็นก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ไก่เต็มหนุ่มแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าคนไหนที่ชอบสายต่อก็ต่อได้นะครับ ตัวนี้ครับนะครับ เดือย เดือยก็ประมาณนี้นะครับ เดือยกำลังพอดีต่อนะครับ ถ้าคนที่เล่นสายต่อ ถ้าเล่นสายสวยงามก็ก็ดูดีนะครับ ตัวนี้ ตั้งเปิดดีนะครับ สนใจก็โทรมาครับ สีประดู่นะครับนี่นะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ